สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมเพียงแค่เรากรอกโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็สามารถลุ้นรับนำไปแลกเป็นเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับผมจะแจกทั้งหมด สาม รหัสโค้ดเลยใครที่กำลังรอโค้ดอั่งเปาอยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีนะครับเพียงแค่เรากรอกโค้ดเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินได้เลยนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปในการรับโค้ดอั่งเปานะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันก่อนได้เลยนะการดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้ได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถรอรับโค้ดในคลิปนี้ได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เคยรับเลยนะครับก็ดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนแล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับให้เรามากดที่เมนูหน้าแรกเลยพอเรากดเข้ามาที่เมนูหน้าแรกนะครับให้เรากดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายมือจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่เมนูโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมได้รับจากแอดมินมาทั้งหมดสามโค้ดนะผมไม่สามารถทำโค้ดขึ้นมาเองได้ต้องเป็นแอดมินที่นำมาแจกให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการพิมพ์รหัสโค้ดไว้ในช่องนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปพิมพ์ตามนะครับผมอ่าโอเคนะครับอันนี้คือรหัสโค้ดที่ผมพิมพ์ไว้ให้ในช่องนะครับใครที่ดูไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยกลับเข้าไปพิมพ์ในแอปเนาะนะครับหรือว่าจะจดใส่กระดาษไว้ก็ได้นะครับพอเราพิมพ์เสร็จนะครับก็ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับว่ามันไม่มีตัวไหนที่มันไม่ผิดเนาะแล้วก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะใครที่พิมพ์แล้วเนี่ยได้รับโค้ดกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับวิธีการทำเงินเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มแล้วกันเนาะในส่วนของเมนูหน้าแรกนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมแล้วกันนะครับจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะทุกคนใครที่เข้าเล่นทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำภารกิจในการรับคะแนนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราสามารถทำได้เลยรับคริสตัลจากสัตว์เลี้ยงเนาะก็กดเข้าไปพอกดแล้วนะครับมันก็จะขึ้นรับรางวัลแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็เอาตัวเพชรที่เราได้รับมาเนี่ยมาซื้อตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับต่อไปก็เป็นภารกิจนะครับในส่วนของการแบ่งปันนะเรากดทำนะครับแล้วก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับผมอันนี้เราไม่ต้องแชร์ต่อก็ได้นะนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มากดรับคะแนนฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับพอเราทำภารกิจจบเนี่ยก็สามารถหมุนวงล้อต่อได้นะครับในการลุ้นรับคะแนนฟรีคะแนนเนี่ยก็จะสุ่มให้เราเนาะแล้วแต่ดวงนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการทำภารกิจหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับรูปครึ่งวงกลมนะครับที่เป็นรูปดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแชร์นะครับรับเงินปันผลทุกวันนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ให้เรากดเข้าร่วมด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่จำนวนคะแนนของเราลงไปนะครับว่าเราจะใช้กี่คะแนนนะครับการทำตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นการแชร์นะครับตามหัวข้อต่างๆว่าเราเนี่ยทำตามหัวข้ออะไรได้บ้างนะครับหนึ่งคือการเชิญเพื่อน สอง บรรลุเป้าหมายในการใช้งานของเกม สามนะครับโหวตให้เกมที่ชอบ สี่นะครับเข้าร่วม X Tournament และก็ห้าเป็นศูนย์การค้านะครับอันนี้เราจะต้องทำการแชร์ออกไปเนาะถ้าเราอยากได้เงินปันผลที่เยอะขึ้นนะครับต่อมานะครับในส่วนของรูปตัวบวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะเดี๋ยวจะอธิบายรวมเลยต่อไปตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราสามารถรับฟรีได้นะครับหนึ่งตัวทุกคนนะได้รับฟรีหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเนาะอยู่ที่เลเวลเจ็ดสามารถผลิตกล่องตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตัวฟรีเนี่ยมันจะกดรับตรงนี้เพิ่มได้นะเนี่ยตรงนี้มันจะมีเหรียญบวกขึ้นมานะครับส่วนเมนูต่อไปด้านล่างนะครับก็จะมีเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มได้แล้วก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้เลยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เรามากดที่เมนูที่สองเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นร้านแอปทั้งหมดนะครับที่เราสามารถกดเลือกแอปต่างๆในการดาวน์โหลดทำภารกิจได้ตรงนี้ต้องเน้นย้ำนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวเกมนะครับที่เป็นการเดิมพันนะครับโดยการใช้คะแนนของเราในการเข้าเล่นหรือว่าใช้เงินดอลลาร์ในการเล่นหรือจะเป็นใครที่เติมเข้ามาเล่นนะครับถ้าคุณเข้าไปเล่นตรงนั้นเนี่ยผมไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงให้คุณได้นะเพราะว่ามันเป็นเงินของคุณเองคุณจะต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวคุณเองนะครับเกมที่เขาอ่าเป็นการเดิมพันเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับบิดเกมอ่าตัวนี้ตัวแมวนะแล้วก็สปินนะครับเราสามารถกดดูเพิ่มเติมได้นะครับใครที่จะเข้าไปเล่นตรงนี้เนี่ยควรยอมรับความเสี่ยงของตัวเองเนาะเพราะว่ามันเป็นเงินของคุณเองนะครับใครที่มองว่ามันเป็นการพนันก็จะเป็นการพนันนะครับใครที่มองว่าเป็นแอปหาเงินฟรีก็เป็นแอปหาเงินฟรีเล่นเกมปกติได้เลยการเล่นเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบในการเล่นนะบางคนก็จะเข้าไปเล่นแต่ตรงการเดิมพันอย่างเดียวเลยเงินมันก็จะหมดไปนะครับเพราะว่ามันมีทั้งได้และก็เสียเนาะก็ประมาณนี้นะครับในการดาวน์โหลดเกมเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เรากดดูตัวภารกิจของเกมก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันให้เราทำอะไรนะครับอ่าอย่างเช่นตัวอย่างละกันนะเกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ยมันให้คะแนนเรานะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย เค นะครับก็คือ เก้าพันห้าร้อย คะแนนเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์นะครับวิธีการเช็คในส่วนของภารกิจเนาะก็ให้เรากดเช็คดูนะครับพอเรากดเช็คดูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีระดับภารกิจให้เราดูเนาะว่าภารกิจเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราอันนี้ไม่มีการเสียเงินในการทำภารกิจเนาะเราก็ทำได้เลยเล่นให้ครบตามระดับเลเวลแต่ถ้าเป็นเกมไหนที่มันจะต้องเสียเงินในการทำภารกิจเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เราทำเนาะให้เราข้ามไปเลยนะครับต่อไปเมนูที่สามนะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยได้รับมาฟรีอยู่แล้วเนาะหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เล่นอัพระดับเลเวลเนี่ยขึ้นไปที่ระดับที่ ยี่สิบห้า แล้วเนาะระดับปัจจุบันนะครับในส่วนของ skill สามารถผลิตเหรียญนี้ได้อยู่ที่ หกสิบแป ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะกดใช้งานหรือว่าจะกดอัปเกรดก็ได้เนาะการอัปเกรดนะครับก็คือการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงที่มีเลเวลเหมือนกันเอามารวมกันให้ระดับเลเวลเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับอย่างเช่นผมมีระดับเลเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ยจับรวมกันแบบนี้เลยนะครับรวมกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะถึงเลเวลสูงสุดนะครับอันนี้ผมก็จับรวมกันมาเรื่อยๆนะครับซื้อเรื่อยๆจนเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับในส่วนของการซื้อตรงนี้เนี่ยจะต้องเก็บสะสมเพชรสีม่วงนะครับในการเอามาซื้อเนาะอันนี้ไม่ต้องเสียเงินจริงๆนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงตัวที่สองตัวนี้เนี่ยผมจะซื้อมานะครับอันนี้คือการซื้อมาเนาะการซื้ออันนี้ผมไม่สอนนะครับถ้าคุณจะซื้อคุณต้องยอมรับความเสี่ยงของคุณเองเพราะว่ามันต้องใช้เงินจริงในการซื้อนะครับควรศึกษาหาข้อมูลก่อนการซื้อด้วยนะเมนูที่สี่นะครับอันนี้เป็นระบบของการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ทุกคนเลยมีสิทธิ์เหมือนกันการเชิญขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเราเองเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เลยนะครับดูด้านบนตรงนี้มีกฎระเบียบในการเชิญเพื่อนต่างๆนะครับสามารถทำการอ่านให้เข้าใจตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับต่อไปกระเป๋าตังค์นะครับกระเป๋าตังค์เนี่ยก็จะมีการเติมเงินถอนเงินการค้าขายแล้วก็บนห่วงโซ่เนาะในการทำตรงนี้ก็จะมีให้เราดูนะครับเป็นเงินดอลลาร์คะแนนเหรียญ X แล้วก็ Energy นะครับอันนี้คือเราสามารถถอนเงินได้นะกดตรงคำว่าถอนนะครับก่อนอื่นที่เราจะทำการถอนเนี่ยคือเราจะต้องขายในส่วนของคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับหรือว่าคะแนนตรงนี้คะแนนตรงนี้ขายให้เป็นดอลลาร์ก่อนวิธีการขายนะครับก็ให้เรากดไปที่การค้าขายเนาะแนะนำอย่างหนึ่งในการขายนะครับถ้าเราไม่รีบใช้เงินให้เราเก็บสะสมไว้ก่อนสังเกตว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าตัวนี้มันจะขึ้นสีเขียวหรือว่าสีแดงแต่ถ้ามันขึ้นบวกเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ เก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือถ้าเราขายในตอนนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะได้เพิ่มนะครับสมมุติว่า เก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าวันพรุ่งนี้มันขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราขายใน rate ราคาที่มันลงนะครับหรือว่าเป็นกราฟสีแดงเนี่ยมันก็จะได้น้อยนะครับผมช่วงนี้ราคามันขึ้นเนาะแล้วก็รีบขายเลยนะครับกด max ทั้งหมดไปเลยนะครับแล้วก็กดขายออกเนาะนี่ครับกดดูความคืบหน้าได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วเราก็กดย้อนกลับมากดมาดูที่หน้าแรกนะครับวิธีการสังเกตว่ามันขายเสร็จแล้วหรือยังทั้งหมดเลยเนี่ยก็ให้เราสังเกตที่รูปกระดิ่งอยู่ด้านบนขวามือนะครับถ้ามันขายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าคุณได้ทำการขายเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับแล้วก็เงินที่เราขายไปเนี่ยมันก็จะเป็นค่าเงินดอลลาร์นะครับก็ให้เราทำการขายดอลลาร์ตรงนี้โดยการกดถอนเงินนะครับเข้าไปยังช่องทางออนไลน์ที่เราสามารถเลือกถอนได้เนาะขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้นนะครับในการถอนเงินก็จะมีธนาคาร TrueMoney Wallet และก็กระเป๋าคริปโตในการถอนเงินจะให้ rate ราคาต่อหนึ่งดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองบาทจุดหนึ่งสตางค์ในการถอนเงินของธนาคารนะครับจะต้องมี ยี่สิบ บาทขึ้นไปการถอนเงิน TrueMoney Wallet อยู่ที่ สาม บาทขั้นต่ำนะครับประมาณนี้เคยทำคลิปสอนไปแล้วเนาะในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับอันนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับทุกรายการเนาะที่ขายไปเมื่อกี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ